สวัสดีค่ะ พบกับหมอดาราวดีนะคะ วันนี้มาตอบคำถามนะคะ ค่ะมีคำถามว่า ไปตรวจพบถุงน้ำที่รังไข่นะคะ ขนาดเกือบ สาม เซนนะคะ ประมาณ สองจุดแปด cm และหมอแนะนำให้ฉีดยาคุมกำเนิดนะคะ ซึ่งมันเป็นฮอร์โมนเพื่อทำการรักษา แต่ว่าไม่อยากฉีดยานะคะ กลัวผลข้างเคียง มีวิธีการรักษาวิธีอื่นไหมนะคะ ค่ะ สำหรับถุงน้ำที่รังไข่นะคะ ที่หมอแนะนำให้ฉีดยาคุมนะคะ อ่ะ เนื่องจากว่าไม่มีประวัติมานะคะ อันนี้ดูจากที่เล่ามานะคะ ก็คือคิดว่าเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ หรือ ถุงน้ำที่เขามักจะเรียกกันว่าช็อกโกแลตซิสนะคะ ซึ่งมันก็เป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ ซึ่งไปอยู่ที่รังไข่ ในแต่ละรอบประจำเดือนเนี่ยมันจะมีการ มี สร้างน้ำหรือสร้างเป็นเหมือนเลือดคล้ายๆเลือดประจำเดือนที่หลุดลอกออกมา แล้วมันก็คั่งอยู่ใน รังไข่นะคะ เนื่องจากว่ามันมันเป็นโรคนี้อยู่ที่รังไข่ใช่ไหม เมื่อมันมีน้ำมันนี้ออกมาเยอะๆ มันก็คั่งอยู่ และทำให้เป็นลักษณะถุงน้ำอยู่ตรงรังไข่ บางคนไม่มีอาการเลยนะคะ บางคนมีอาการปวดประจำเดือน ปวดมากนะ ปวดรุนแรง ต้องทานยาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บางทีต้องไปฉีดยา นะคะ อาจจะมีอาการอื่นร่วมด้วยนะคะ เช่น เจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ ปวดร้าวลงก้น เวลาช่วงที่มีประจำเดือนนะคะ หรืออาจจะปวดไปหลัง ปวดไปขา บางคนเนี่ย ที่ว่าปวดร้าวลงก้นเนี่ย ตอนนั่งเบ่งถ่ายอุจจาระเนี่ยจะรู้สึกปวดมากด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็อาจจะมีภาวะมีบุตรยากนะคะ การรักษาของโรคนี้ถ้าไม่ใช้ยาคุมแบบฉีดนะคะ ก็จะมียาฮอร์โมนชนิดอื่นๆนะคะ เช่น ยาคุมกำเนิดแบบรับประทานนะคะ ทานหนึ่งเม็ด ก่อนนอนทุกวันนะคะ ทานจน หมดแผงแล้วก็ปล่อยให้มีประจำเดือน แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าผลการรักษาอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ การคุมอาการปวด การคุม เรื่องขนาดก้อนเนี่ย ขนาดถุงน้ำเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็มีวิธีหนึ่งก็คือทานยาชนิดเดียวกันเนี่ย ทานต่อกันประมาณ สาม เดือนนะคะ แล้วก็เว้นให้มีประจำเดือนสักครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะลดอาการปวดและลดขนาดก้อนได้ดีกว่านะคะ นอกจากนี้ก็จะมียาทานแบบที่เป็นฮอร์โมนตัวเดียวนะคะ เป็นฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะ ทานหนึ่งเม็ดก่อนนอนทุกวัน ไปเรื่อยๆเลย คือกล่องหนึ่งหรือแผงหนึ่งเนี่ยมันจะมี ยี่สิบแปด เม็ด แต่ทานต่อไปเรื่อยๆ ประมาณสัก หกเดือนนะคะ การ มันก็จะช่วยลดอาการ ได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีฮอร์โมน ที่ใช้สำหรับรักษาโรคโดยเฉพาะนะคะ ก็จะเป็นฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เป็นกลุ่มยาคุมกำเนิดนะคะ ทานหนึ่งเม็ด ก่อนนอนทุกวัน นะ ก็จะคุมโรคได้เช่นกันนะคะ แต่ผลข้างเคียงก็จะมีเรื่องเลือดออกกระปิดกระปอยนะคะ อาจจะมีเวียนศีรษะบ้าง บางคนมีน้ำหนักขึ้นได้นะคะ ซึ่งแต่ละคนจะตอบสนองกับยาฮอร์โมนไม่เท่ากันเนาะ อ่ะ อันนี้กรณีที่ ไม่อยาก ทานยา ไม่อยากฉีดยานะคะ ก็มีวิธีการนะคะที่จะทางเลือกนะคะ ได้แก่การ ตรวจติดตามนะคะ ถ้าไม่ใช้ยาอะไรเลยนะ ตรวจติดตาม สาม เดือน ตรวจภายในและอัลตราซาวด์ดูขนาดถุงน้ำ ถ้ามันโตขึ้นนะคะ จาก สองจุดแปด cm กลายเป็น ห้า cm อันนี้ถือว่าโตขึ้นก็เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ขนาด ห้า cm เนี่ยมันไม่ค่อยตอบสนองกับการให้ยาฮอร์โมนแล้วก็ควรที่จะต้อง ผ่าตัดเลาะถุงน้ำนะคะ หรือ บางกรณีคุณหมออาจจะคุยเผื่อไว้ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น เต็มก้อนนะคะ อาจจะต้องตัดรังไข่หรือเปล่านะ ซึ่งขึ้นอยู่กับ การผ่าตัดในแต่ละครั้งนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับพยาธิสภาพที่เป็น เนาะ นอกจากนี้ก็คือ ผ่าตัดเลยเนาะ แต่ว่าหลายคนอาจจะกลัวการผ่าตัดเช่นกัน กลัวการฉีดยาแล้วก็น่าจะกลัวการผ่าตัดด้วย เพราะฉะนั้น คงไม่เลือกการผ่าตัดเลยเนาะ ค่ะ ก็ ถ้าไม่ใช้ยาฮอร์โมนก็ใช้การตรวจติดตาม ถ้าขนาดมันใหญ่ขึ้นอาการมากขึ้น ก็ต้องผ่าตัดนะคะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการฟังคลิปนะคะ ค่ะ ก็อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากหมอดาราวดีนะคะ ขอให้มีสุขภาพดีและมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ